วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ต้นมะนาวที่เราได้ตัดแต่งกิ่งไว้นะครับ ผ่านไป 14 วัน ดูนะครับ ต้นมะนาวได้แทงช่อดอกออกมาจริงๆนะครับ มีช่อดอกออกมาเป็นตุ่ม บริเวณกิ่ง เกือบทุกตาเลยนะครับ นี่ครับ แต่ ยังไม่รู้ว่าจะ ติดหรือไม่ติดยังไงนะ ก็ต้องดูกันต่อไป นี่ครับ ดูครับ แทงช่อดอกออกมานะ ตอนนี้ แทงช่อดอกออกมาแล้ว เราก็ยังไม่มั่นใจนะ ว่าจะ ติดลูกมากน้อยขนาดไหนอย่างไร ก็ ต้องคอยเฝ้าดูกันต่อไปนะครับ บางกิ่งก็มี ยอดอ่อนออกมานะครับ เพราะว่าเราได้ ใส่ปุ๋ย ที่เป็น ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ และได้มีฝนตกลงมาด้วยในช่วงที่ ยังไม่ถึงระยะเวลา 14 วัน ทำให้ ต้นมะนาว ได้แทงยอดออกมานะครับ แทนที่จะมี ช่อดอกออกมาเต็มต้น นี่ครับ มีเป็นตุ่มออกมาแบบนี้ถือว่าเป็นช่อดอกนะครับ แต่ ที่แตกยอดออกมานั้นมัน เป็น ยอดอ่อนนะนี่ก็เป็นช่อดอกนะครับ นี่ช่อดอก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ